เรื่องของกีฬามวยไทยหรือว่ามวยนั้นนี้มีความชัดเจนนะครับหลังจากที่มนตรีซีเกมนะครับยืนยันต้องใช้ชื่อว่ามวยแทนมวยไทยนะครับในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ไทยเป็นเจ้าภาพครับ หลังจากก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่านะครับจะมีการเปลี่ยนชื่อมวยเป็นกีฬามวยไทยสมัครเล่นในซีเกมครั้งนี้แต่ล่าสุดนะครับนายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ในฐานะมนตรีซีเกมและรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเรื่องดังกล่าวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนื่องจากมีการลงในระบบไว้แล้วตั้งแต่แรกในชื่อกีฬามวยนะครับทั้งนี้มองว่าไม่ใช่ไม่ว่าจะใช้ชื่อเรียกอะไรแต่ทุกอย่างอยู่ภายใต้ระเบียบกฎและกติกามวยไทยของสหพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือ อิฟมา นะครับ
มวยก็คือมวยครับ มันไม่เปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอกครับนะครับ เพราะว่าในใน charter กีฬามวยไทยเราเนี่ยถูกเรียกว่ามวย เอ็ม ยู เอ วาย มวยนะครับ แต่เราจะพูดยังไงก็แล้วแต่นะครับ ในความจะสื่อเอกลักษณ์ของกีฬาเราเนี่ยนะครับ เอ่อเวทีนี้เป็นของไทย นะครับ ไมโครโฟนเป็นของไทย กรรมการก็เป็นของไทย การตัดสินก็ตัดสินโดย อิฟมา ซึ่งเป็นองค์กรมวยไทยของเรานะครับ ก็ก็คิดว่าทุกอย่างมันจบไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าตอนนี้เรามุ่งมั่นอย่างเดียวนะครับ ว่าเราจะเดินทางไปถึงจุดสุดท้ายยังไงนะครับ มวยนี่เข้าใจว่าเรามีทั้งหมด สิบหก เหรียญ ผมมั่นใจเลยครับ หลังวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ได้มีการทดลองกันแล้ว ทดสอบกันแล้ว ระหว่างนักกีฬาที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อจะเป็นการยืนยันก่อนส่งนะครับ ซึ่งท่านธนาได้ทำกระบวนการนี้จบหมดแล้วนะครับ ก็ได้ส่งชื่อนักกีฬาที่ถูกคัดเลือกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มั่นใจว่าครั้งนี้ จะไม่เหมือน World Game แน่นอน เพราะว่าเราเอา the best ของเราเนี่ยไปเจอ งั้นเราไม่ได้แคร์เลย คุณจะส่งใครมาต่อยกับเราก็ก็ยินดีนะครับ นักกีฬาคุณคแมร์นักกีฬาคุณบกต หรือเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้าจะมาเล่นมวย ก็มาเจอกับ the best ของมวยไทยที่เรามี นะครับ ทั้งชายและหญิง แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าเราจะประสบความสำเร็จครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของวงการกรีฑากันบ้างนะครับต้าสรัตดาบบังนักกรีฑาทีมชาติไทยประเภทระยะสั้นนะครับเผยถึงเป้าหมายในซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพซึ่งเจ้าตัวจะลงแข่งขันหนึ่งอีเวนต์นะครับในประเภทผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายก็ตั้งเป้าที่จะคว้าเหรียญทองมาครองให้ได้นะครับหลังจากในซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชาทีม ผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรไทยเนี่ยพลาดท่าให้กับอินโดนีเซียนะครับได้เพียงแค่เหรียญเงินเท่านั้นครับ
ก็ส่วนตัวน่าจะลงสี่คูณร้อยอย่างเดียวในปีนี้ก็หวังเหรียญทองไว้ครับใช่ครับก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับอาการบาดเจ็บของผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นเกือบจะหายแล้วครับในตอนนี้ฟื้นฟูได้ดีมากๆแล้วก็การฝึกซ้อมกับโค้ชต่างชาติที่ท่านนายกเอามาให้ก็ดีขึ้นมากๆเลยครับ หลายๆอย่างพัฒนา